สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ Mazda3 ในราคา 129,000 นะครับ คันนี้จะเป็นสีขาวปี 2010 ตัว 1.6 ตัวท็อปนะครับ ดูสีรอบคันก่อน คันนี้บอดี้เดิมนะครับ หน้าหลังเดิมนะ สีเต็มมีริ้วรอยตามการใช้งานนิดหน่อย กันชนหน้านะครับ เล็กน้อยนะ แทบมองไม่เห็น แต่ฝากระโปรงก็คือไม่มีคราบขี้นก ไม่มีรอยด่างเลยครับ เป็นล้อขอบ 16 โรงงานนะครับ ยางติดรถเป็นปี 19 นะครับ ถ้าให้ดีควรเปลี่ยนหน่อยนะ ภาษีต่อแล้วนะ มีนา 68 หลังคาสวยนะ ไม่ด้านนะ ขอบยางพลาสติกยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ คันนี้จะเน้นจอดในร่มนะ ได้บอดี้สวยเลยนะ ภายในโอเคมากเลยครับ แก้ไม่เคยถอด ประตูไม่เคยถอดนะครับ ซอกเดิมนะ หลังซ้ายซอกเดิมเหมือนกัน ประตูไม่เคยถอดนะครับ กระจกทุกบานเป็นของมาด้าไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ผ้าหลังคาสวยเลยคันนี้ เบาะหลังพับได้นะครับ แยกพับได้นะ ท้ายเดิมนะครับ ท้ายเดิมนะ ซอกเดิมหมด ยางแนวเดิมนะครับ หลุมยางอะไรเดิมไม่เคยทำสีนะ ไม่เคยติดแก๊ส ภายในสวยนะ ประตูหลังขวาไม่เคยถอด ซอกเดิมเหมือนกันนะครับ ไม่เคยพ่นทำสีนะ ไม่เคยพ่นเก็บงานนะครับ ซอกเดิมเหมือนกันนะ รับทีเดียวติดนะครับ ไมล์ 120,000นะครับ ไมล์แท้นะ มีจอ Android มีกล้องให้เรียบร้อยนะครับ เทสเกียร์ ไม่เกิน 2,000 รอบนะครับ อันนี้คือคลัตช์ไม่ลื่นแน่นอน ไปดูห้องเครื่องกันครับ 129,000 นะครับ ผมอยู่กาญจนบุรีท่ามอากาศว่า มีบริการส่งให้ทั่วประเทศนะครับ มีช่องทางการติดต่อก็คือในเพจแล้วก็ใน TikTok นะครับ เพิ่มเติม เครื่องยนต์เดินเรียบไม่สั่นไม่เยิ้มนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์นะ ไปเก็บเดิมหมดคานด้านขวาด้านซ้ายเดิมหมดนะครับ คร่าวๆนะไปกันอย่างเร็วๆเดี๋ยวคลิปมันจะยาว คานหน้าเดิมนะทั้งหมดนี่คือเขียนในสัญญาการันตีให้นะครับ เครื่องยนต์ โอเคครับประมาณนี้ครับยังไงใครสนใจก็ ทักช่องทาง YouTube หรือ TikTok หรือว่า Facebook ได้เลยนะครับราคาต่อรองได้ครับ